Allow me to show you something.
Yeah, it be the boy. Hey, good morning, Thailand, what up? พร้อมรวมใจเป็นใจเป็นหนึ่งเดียว yeah รวมเป็นหนึ่งเดียว yeah ทำให้คนเกลียดมันง่ายแพ้เป็น for life Nothing's perfect but that's just life น้องเอ้ยมันจะมีวันที่มึงคิดว่ามึงน่ะรู้ทุกเรื่องรู้ไปหมดแต่จริงๆไม่ได้รู้สักเรื่องแต่จริงๆ we all the same เคยเป็นเคยเห็น we all can change เข้าใจบางทีสถานการณ์มันพาไปไปไกลแต่ให้รู้เอาไว้เวลาไม่สามารถกลับไปย้อนใหม่ได้นึกถึงหน้าพ่อแม่ you really wanna see them cry คิดให้ดีคิดให้เยอะคิดให้ทั่วถึง Let's unite side by side and keep walking stride for stride.
เอ้ยนี่จะบอกว่าซิงเกิลนี้เนี่ยมันมัน
Yeah, it be the boy. Hey, good morning, Thailand, what up? พร้อมรวมใจเป็นใจเป็นหนึ่งเดียว yeah รวมเป็นหนึ่งเดียว yeah ทำให้คนเกลียดมันง่ายแพ้เป็น for life Nothing's perfect but that's just life น้องเอ้ยมันจะมีวันที่มึงคิดว่ามึงน่ะรู้ทุกเรื่องรู้ไปหมดแต่จริงๆไม่ได้รู้สักเรื่องแต่จริงๆ we all the same เคยเป็นเคยเห็น we all can change เข้าใจบางทีสถานการณ์มันพาไปไปไกลแต่ให้รู้เอาไว้เวลาไม่สามารถกลับมาย้อนใหม่ได้นึกถึงหน้าพ่อแม่ you wanna gonna see them cry คิดให้ดีคิดให้เยอะคิดให้ทั่วถึง Let's unite side by side and keep walking stride for stride.
เอ้ยนี่จะบอกว่าซิงเกิลนี้เนี่ยมันมัน
Allow me to show you something.
Yeah, it be the boy. Hey, good morning, Thailand, what up?
พร้อมร่วมใจ เป็นใจเป็นหนึ่งเดียว yeah.
ตอนเช้าครับนะครับสามารถติดตามได้
อืม ค่ะ
และถ้าใครที่อยากจะดูแล้วได้รับแรงบันดาลใจ อยากทำคิดว่าเขาควรคิดแล้วทำไงต่อฮะ
ก็ you know I mean we can you know just I think talking about it มันคือถ้าเราพูดถึง
อืม
ครับ
มันแล้วก็มันจะมีเกิด topic อันนี้ขึ้นมาแล้วคนหลายคนก็จะพูดถึงก็มัน
อืม
it- มันเป็นอีกมุมมองหนึ่งให้คิดอะครับ
ครับ
อ่า what happened แบบ
ว่าเป็น
อะไรนะ อะไรนะ
ถามไปนี่รู้ไหมว่าแปลว่าอะไร
what happened คือแบบ เปิดไง เปิดทางให้น้อง
อ๋
เออเออเออ
เออ what happened
อ
What happened?
มดดำคิดถึงแจ็คไหม นี่มดดำไม่ได้มาอยู่รายการหลาย
คือคุณอยากเจอพี่ชายผม
ไม่ฉันเคยเจอเขาบ่อยเขาไปเยี่ยมเขาไปเยี่ยมกันบ่อย
ปีแล้ว เออ เออ
แต่ไอเนี้ยทำไมฉันรู้สึกรังเกียจวะ
เส้นทางลูกผู้ชาย
เชิญพี่เสกมา
อาจารย์
พี่เสกไงพี่เสกพี่
เลยเชิญพี่เสกมาเลย
มันก็มี
เสก
เชิญพี่เสกมา
ตายมีเจ็บกันบ้าง
พร้อมพงษ์ค่ะ
โยโยแมนพี่
สวัสดีครับ
มดดำว่าผมพี่มดดำว่าผมพี่
เออเออ
นี่นานๆเขาเจอกันที
อันนี้นี่น้องพี่เหมือนกัน
เอาน้องพี่
นานๆนานๆ
เออไปซักกันเองแล้วกัน
เอาชัดเลย
พี่เสกพี่เสกฟังเพลงหนึ่งเดียวแล้วเป็นไงบ้างคะรู้สึกไงบ้าง
สุดยอดเลยฮะ
เออ
ว่าแต่ว่าทำไมไม่เอาเป้ฝากผู้จัดการไว้ก่อนฮะ
เป็นสไตล์ครับพี่
เอาเป็นสไตล์เลย
เขาเป็นสไตล์ของเขา
เดี๋ยววันหลังพี่จะเล่นสไตล์เป้ด้วย
เอ อใครสะดวกแบบไหนก็ทางนั้นนะฝากติดตามผลงานของ The Boy Way ด้วยทาง Facebook แล้วก็ YouTube ในวันพรุ่งนี้นะครับหนึ่งเดียวคือชื่อมิวสิกวิดีโอส่วนคุณเสกวันที่หนึ่งกรกฎาคม
ฮะ
ครับ
ค่ะ
ชอบไหม
ผม
ชอบสำหรับเสกโรโซโรโซ
เฮ้ย อะไรอะไร
โรโซออฟเสก
อะไร
Live in Bangkok ใช่ไหม
อะไร
อะไรวะเนี่ย
โลโซ่ล่ามโซ่เหรออะไร
อะไรนะอะไรนะ
เมื่อกี้ยังเชิญพี่วินแฉอะไรอยู่เลย
อะเราอะ เออ ตายแล้ว
นี่หนึ่งกรกฎาคมซื้อบัตรได้แล้วที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์นะครับเช้าวันนี้ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณมดดำที่แวะกลับมาด้วยนะครับ
จ้า
ขอบคุณนะครับ เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดี
ขอบคุณพี่เสกและ
สวัสดี
ครับ
วงนะคะขอบคุณ
ครับสวัสดีครับสวัสดี
ขอบคุณ
เวย์ค่
ครับ
นะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ะ
ขอบคุณที่ติดตามรายการ
โย่
อะไรอะไรอะไร
ตื่นมาคุยฮะไปกันยังอ่ะ
ไปกัน
ไป
ไปละ
เลยดิ
แล้วไปแล้วไป
ไปละไปละ
เนาะ
แล้วไปแล้ว
แล้วเรากลับมาเจอกันใหม่ฮะสวัสดีฮะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อ่า